สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับในวันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งดีๆมากมายที่พระเจ้าประทานให้กับชีวิตของเรา ขอพระเจ้าเสริมกำลังอวยพระพรเหนือพี่น้องทุกท่านในการทำงานตลอดทั้งวันนี้ ในวันนี้อยู่ในผู้วินิจฉัยบทที่ห้าก็ต่อจากบทที่สี่เมื่อวาน ก็ในบทที่สี่เราได้เห็นถึง เดโบรากับบารักมีชัยชนะเหนือศัตรูด้วยการทรงนำที่มาจากพระเจ้าและในบทที่ห้าเป็นเพลงของนางเดโบรา เมื่อเดโบรากับบารักบุตรอบิโนอัม ได้รับชัยชนะจากสงครามจึงร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ผู้วินิจฉัยบทที่ห้าผมจะไม่อ่านทุกข้อ ผมจะสรุปย่อๆให้กับพี่น้องได้ฟังว่าใจความสำคัญในบทเพลงนั้นพูดถึงพระเจ้าที่ทรงนำชนชาติอิสราเอลและให้ชนะเหนือศัตรู เป็นบทเพลงแห่งชัยชนะที่ประกาศถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แต่มีข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือผู้วินิจฉัยบทที่ห้าข้อที่แปดได้กล่าวไว้ว่า เมื่อเลือกนับถือพระใหม่ สงครามประชิดเข้ามาถึงประตูเมือง ไม่มีโล่หรือหอกสักอันให้เห็นในพลอิสราเอล สี่หมื่น คน เมื่อชนชาติอิสราเอลติดตาม พระจอมปลอม หรือพระในคานาอัน อีกไม่นานพวกเขาก็เจอกับแรงกดดันจากศัตรูที่แข็งแกร่งกว่า พวกเขา ก็ตกเป็นเหยื่อศัตรูได้ง่ายเพราะพระเจ้าก็ไม่สถิตอยู่กับเขาเมื่อเขาติดตามพระจอมปลอม ชนชาติอิสราเอลต้องมีพระเจ้าเป็นจุดศูนย์กลางในชีวิต ในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันถ้าเราปล่อยให้ความต้องการความกระหายอำนาจความรักเงินทองความเครียดความกังวลความเศร้าใจเข้ามาแทนที่พระเจ้า เราก็จะเจอกับความอ่อนล้า ที่เป็นเหมือนกับศัตรูที่โจมตีชีวิตของเราได้ง่าย ดังนั้นอยากจะหนุนใจให้กับพี่น้องว่าจงให้พระเจ้าเป็นจุดศูนย์กลางในชีวิตของเราแล้วเราจะมีกำลังในการต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาได้ ในมัทธิวบทที่หกข้อที่สามสิบสาม พระเยซูคริสต์ตรัสกับเราทุกคนว่าแต่พวกท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ จงให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราและทุกๆด้านในชีวิตของเรา ก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังอวยพระพรให้กับพี่น้องที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีกำลังกายกำลังใจที่มาจากพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ในบทนี้อาจจะสั้นๆแต่ก็เต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจและพระพรที่มาจากพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เรารวมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดง เป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลา เราให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์